ความเงียบอันเย็นเยียบปกคลุมไปทั่วห้อง โถงใหญ่ของคฤหาสน์ริวรกุล อากาศหนักอึ้งจนราวกับจะสูดลมหายใจเข้าไป ได้ลำบากเหล่าคนรับใช้ยืนเรียงแถวกุ้ม หน้าต่ำจนคางแทบชิดอกไม่มีใครกล้าสบสายจา กับคุณหญิงสิริกัญญาผู้เป็นนายหญิงของ บ้านที่กำลังยืนนิ่งอยู่กลางห้องใบหน้า ของท่านเรียบเฉยแต่แฝงไปด้วยอำนาจอันน่า เกรงขามแววตาคมกริบดุจใบมีดที่พร้อมจะฟาด ฟันทุกคนที่ขวางหน้าอรณิชาสะใภ้คนใหม่ ของตระกูลยืนอยู่ข้างธันวาผู้เป็นสามี เท่าสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดที่แผ่ซ่าน ออกมาจากร่างของผู้เป็นแม่สามีแม้ท่านจะ ยังไม่เอ่ยคำใดออกมาแต่เธอก็รู้ว่าพายุ ลูกใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าแล้วในที่สุดคุณหญิงสิริกัญญาก็ทำลายความเงียบนั้น ลงด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและทรงอำนาจสร้อย ไพลินแห่งสิริวรกุลหายไปเพียงประโยคสั้น หาก็ทำให้ทุกคนในที่นั้นสะดุ้งเฮือกป้าสม หัวหน้าแม่บ้านเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจสีหน้าซีดเผือดอะไรนะคะคุณหญิงคุณหญิง สิริกัญญาตวัดสายตามองป้าสมแววตาไร้ซึ่ง ความปราณีฉันถามว่าใครเห็นสร้อยคอไพลิน ของฉันบ้างมันเป็นของตกทอดจากคุณย่าทวด ของธันวาเป็นสมบัติประจำตระกูลไม่ใช่ของ ที่ใครจะหยิบฉวยไปได้ง่ายๆท่านเน้นคำว่า หยิบฉวยเรากับจะตอกย้ำว่านี่ไม่ใช่การหา ของหายแต่การตามหาหัวขโมยป้าสมคุกเข่าลง กับพื้นทันทีเสียงสั่นเครือพวกเราไม่มี ใครกล้าแตะต้องของคุณหญิงหรอกข้าดิฉันรับรองได้ทุกคนในบ้านนี้ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ อย่างนั้นหรือคุณหญิงสิริกัญญาแค่นเสียง หัวเราะในลำคอถ้าซื่อสัตย์กันหมดแล้วของ มันจะหายไปจากห้องนอนฉันได้อย่างไรใน เมื่อวานตอนเย็นฉันยังเห็นมันวางอยู่ใน กล่องเครื่องประดับบนโต๊ะเครื่องแป้งสายตาของทุกคนจับจ้องไปที่คุณหญิงก่อนที่สายตาคมกริบของท่านจะเคลื่อนไปหยุดที่ อรณิชาซึ่งยืนตัวตรงสงบนิ่งอยู่ข้างสามี ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้งแต่ครั้งนี้ มันเจาะจงมาที่เธอเพียงผู้เดียวแล้วเธอ ลาอรณิชาน้ำเสียงของคุณหญิงกดต่ำลง เมื่อวานตอนเย็นเธอเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไปในห้องของฉันใช่หรือธันวารีบก้าวออกมา ข้างหน้าหนึ่งก้าวเพื่อบังร่างของภรรยาไว้ คุณแม่ครับออกเขาไม่ทำแบบนั้นแน่ครับมัน ต้องมีการเข้าใจผิดกันแน่ๆบางทีคุณแม่อาจ จะเก็บไว้ที่อื่นแล้วลืมก็ได้นะครับแม่ ไม่มีวันลืมคุณหญิงเสือสิริกัญญาตวาดใส่ ลูกชายอย่างไม่ไว้หน้าของสำคัญขนาดนั้น ใครจะไปลืมได้ง่ายๆและแม่ไม่ได้ถามลูกแม่ ถามภรรยาของลูกท่านเบนสายตากลับมาที่ อรณิชาอีกครั้งคำถามแต่ละคำเหมือนเข็มที่ ทิ่มแทงเธอเข้าไปในห้องฉันทำอะไรบ้างเห็น สร้อยเส้นนั้นไหมแต่ต้องอะไรบนโต๊ะ เครื่องแป้งของฉันหรือเปล่าตอบมาสิ อรณิชาสูดลมหายใจเข้าลึกๆพยายามรักษา น้ำเสียงให้ปกติที่สุดเธอยกมือไหว้ผู้ เป็นแม่สามีอย่างนอบน้อมคุณแม่คะลูกเข้าไปเพื่อนำชาคาโมไมล์ไปให้คุณแม่ตามปกติค่ะ ลูกไม่ได้แตะต้องของสิ่งใดบนโต๊ะเครื่อง แป้งและไม่ทันได้สังเกตเห็นสร้อยเส้นนั้น เลยข้าไม่ทันได้สังเกตอย่างนั้นหรือคุณ หญิงสิริกัญญาเลิกคิ้วสูงของที่ส่องประกาย ขนาดนั้นวางอยู่กลางโต๊ะเธอจะมองไม่เห็น ได้อย่าง อย่ามาโกหกฉันนะอไม่ได้โกหกค่ะคุณแม่ อรณิชาตอบกลับด้วยความหนักแน่นแม้ในใจจะ เริ่มสั่นไหวความรู้สึกน้อยใจและอัปยสถา ถมเข้ามาในจิตใจเธอแต่งงานเข้ามาในบ้าน หลังนี้ได้เพียง3 เดือนพยายามทำทุกอย่าง ให้เป็นที่ยอมรับพยายามอดทนต่อความเข้ม งวดและสายตาที่ไม่เคยเป็นมิตรของแม่สามี แต่วันนี้เธอกลับถูกตราหน้าว่าเป็นขโมย ต่อหน้าคนทั้งบ้านธันวาทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาจับมืออรณิชาไว้แน่นแล้วหันไปพูดกับ มารดาคุณแม่ครับพอเถอะครับอย่ากล่าวหาอ แบบนี้เลยผมเชื่อใจภรรยาของผมเราค่อยๆหา กันก็ได้นะครับเชื่อใจหรือคุณหญิงสิริกัญญา หัวเราะหยันความเชื่อใจของลูกมันกินไม่ ได้หรอกนะธันวาสิ่งที่แม่สร้างมากับมือยศ ของตระกูลสิริวรกุลสำคัญกว่าความรักแบบ หนุ่มสาวของลูกมากนักบรรยากาศมาถึงทางตัน เมื่อไม่มีใครยอมรับและไม่มีหลักฐานคุณ หญิงสิริกัญญาจึงโบกมือไล่ทุกคนอย่าง หงุดหงิดไปได้แล้วแยกย้ายกันไปทำงานแต่ เรื่องนี้ยังไม่จบฉันจะหาคนทำผิดให้เจอ และคนคนนั้นจะต้องชดใช้อย่างสาสมท่านทิ้ง ท้ายด้วยสายตาที่มองมายังอรณิชาอย่างไม่ วางไว้ราวกับจะประกาศว่าเป้าหมายที่แท้จริงคือใครเมื่อกลับเข้ามาในห้องนอนธันวา ก็รีบขอโทษภรรยาทันทีอพี่ขอโทษนะพี่ขอโทษแทนคุณแม่ด้วยท่านคงจะเครียดที่ของ สำคัญหายไปอรณิชายิ้มบางๆให้สามีแม้รอย ยิ้มนั้นจะฝืดเฝือนเต็มทีอเข้าใจค่ะคุณ ธันวาอไม่โกรธคุณแม่หรอกค่ะเธอพูดปลอบใจ เขาแต่ลึกๆแล้วหัวใจของเธอกำลังเจ็บปวด เธอมองไปรอบๆห้องนอนที่หรูหราโอแต่ กลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักโทษที่ถูก จองจำอยู่ในกรงทองคืนนั้นหลังจากธันวาคม หลับไปแล้วอรณิชายังคงนอนลืมตาโพลงใน ความมืดน้ำตาแห่งความน้อยใจไหลซึมออกมา จากหางตาเงียบๆเธอไม่เข้าใจว่าทำไมการ พยายามทำดีของเธอถึงไม่เคยอยู่ในสายตาของ รู้ความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับลูกสะใภ้ของ ฉันนับตั้งแต่วันที่สร้อยไพลินหายไป อรณิชาก็รู้สึกเหมือนมีเงาที่มองไม่เห็น ติดตามตัวเธอไปทุกหนทุกแห่งทุกย่างก้าว ที่เธอเดินในคฤหาสน์ริวรกุลล้วนอยู่ใน สายตาที่คอยจับผิดของคุณหญิงสิริกัญญา แม้ท่านจะไม่เอ่ยปากกล่าวหาเธอโดยตรงอีก แต่ความเย็นชาและการเว้นระยะห่างก็ชัดๆเจนเสียยิ่งกว่าคำพูดใดๆบรรยากาศภายใน บ้านอึดอัดราวกับมีเมฆดำทะมึนก่อตัวอยู่ ตลอดเวลารอวันที่จะกลั่นตัวเป็นพายุฝนโหม กระหน่ำลงมาอรณิชาสัมผัสได้ถึงการ เปลี่ยนแปลงนั้นอย่างชัดเจนทุกครั้งที่ เธอเดินผ่านห้องทำงานของแม่สามีประตูที่ เคยเปิดแง้มไว้เสมอบัดนี้กลับปิดสนิททุก ครั้งที่เธอจัดเตรียมอาหารในครัวคุณหญิง จะเดินเข้ามาสำรวจวัตถุดิบต่างๆด้วยสายตา ที่ราวกับเครื่องสแกนตรวจสิเธอรู้สึกผิดปกติเธอรู้สึกราวกับว่าทุก การกระทำของเธอกำลังถูกประเมินและตัดสิน ความรู้สึกที่ถูกจับตามองนั้นรุนแรงที่สุดเมื่อเธออยู่ในห้องนอนของตัวเองแม้จะ เป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่เธอกลับรู้สึกไม่ ปลอดภัยอย่างน่าประหลาดเธอสังเกตเห็นว่า ของบางอย่างบนชั้นหนังสือถูกขยับตำแหน่ง ไปเล็กน้อยแต่ก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจ จะคิดมากไปเองทว่าความรู้สึกเหมือนมีใคร บางคนกำลังจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลานั้นไม่ เคยจางหายไปเลยในขณะที่อรณิชาใช้ชีวิต ยังอึดอัดใจคุณหญิงสิริกัญญากลับใช้ เวลาส่วนใหญ่ในห้องทำงานของท่านที่ซึ่ง จอภาพขนาดเล็กที่เชื่อมต่อกับกล้องจิ๋ว ในห้องนอนของลูกชายตั้งอยู่ท่านเฝ้าดูทุก การกระทำของลูกสะใภ้ด้วยใจที่จดจ่อรอคอย วินาทีที่จะได้เห็นเธอเผยท่าแท้ออกมา วินาทีที่เธอจะหยิบสร้อยที่ขโมยไปออกมา เชยชมหรือติดต่อกับใครบางคนเพื่อนำของไป ขายทาน เลนส์กล้องกลับทำให้ท่านต้องขมวดคิ้วด้วย ความแปลกใจท่านเห็นอรณิชานั่งอยู่ที่โต๊ะ ทำงานเล็กๆในมุมห้องบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ของเธอไม่ได้มีหน้าเว็บขายของออนไลน์หรือ การพูดคุยกับเพื่อนฝูงแต่กลับเป็นหน้าบทความทางการแพทย์เกี่ยวกับโรคหัวใจและภาวะ ความดันโลหิตสูงท่านเห็นเธอจดบันทึกอย่าง ละเอียดเกี่ยวกับอาหารที่ควรรับประทานและ ข้อควรระวังต่างๆด้วยลายมือที่บรรจง เย็นวันหนึ่งท่านเห็นเธอเดินเข้าไปในครัว ไม่ใช่เพื่อหาของว่างทานแต่เพื่อแอบดู เมนูอาหารเย็นที่แม่ครัวเตรียมไว้ท่าน เห็นเธอหยิบขวดน้ำปลาขึ้นมาพิจารณาก่อนจะ แอบเทน้ำปลาโซเดียมต่ำที่เธอซื้อมาสลับ เปลี่ยนลงไปแทนที่ขวดเดิมแล้วนำขวดเก่าไป ซ่อนไว้หลังตู้กับข้าวอย่างแนบเนียนอีก คืนหนึ่งหลังจากที่ธันวาหลับไปแล้วท่าน เห็นอรณิชานั่งค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับยา ชนิดหนึ่งที่ท่านขุนตาเป็นอย่างดีมันคือ ยาที่แพทย์ประจำตัวของท่านเพิ่งสั่ง ให้เมื่อเดือนก่อนท่านเห็นสีหน้าของเธอ เต็มไปด้วยความกังวลขณะที่อ่านผลข้าง เคียงของยาชนิดนั้นคุณหญิงสิริกัญญารู้สึกสับสนภาพที่ท่านเห็นมันขัดแย้งกับภาพ หัวขโมยเจ้าเล่ห์ที่ท่านวาดไว้ในใจโดย สิ้นเชิงความมุ่งมั่นที่จะจับผิดเริ่ม สั่นคลอนแต่ความทิฐิและอคติที่ฝังรากลึก ก็ยังคงทำให้ท่านไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่ เห็นท่านบอกกับตัวเองว่าทั้งหมดนี้อาจ เป็นเพียงละครฉากหนึ่งที่อรณิชาสร้างขึ้น เพื่อตบตาเธอกำลังพยายามสร้างภาพว่าเป็น ลูกสะใภ้ที่ดีเพื่อกลบเกลื่อนความผิดของ ตัวเองแต่แล้วเย็นวันหนึ่งขณะที่คุณหญิง สิริกัญญากำลังจะไปงานเลี้ยงการกุศลและ เกิดนึกอยากเปลี่ยนผ้าพันธุคอท่านจึงเดิน ไปยังห้องเก็บของท้ายคฤหาสน์เพื่อค้นหา กล่องผ้าไหมเก่าๆที่ท่านไม่ได้เปิดมานาน หลายปีห้องเก็บของนั้นค่อนข้างรกและเต็ม ไปด้วยของสะสมมากมายท่านใช้เวลาอยู่ครู่ หนึ่งในการรื้อค้นหากล่องเป้าหมายนิ้วของ ท่านสัมผัสกับกล่องไม้บุพากำหยี่ สีน้ำเงินเข้มใบหนึ่งท่านจำได้ว่านี่คือ กล่องที่ท่านใช้เครื่องประดับชิ้นโปรดใน สมัยสาวๆด้วยความนึกคิดถึงความหลังท่าน จึงลองเปิดมันออกดูฝากล่องถูกยกขึ้นอย่าง ช้าๆเผยให้เห็นผ้าไหมเก่าสีงาช้างที่ใช้ รองพื้นอยู่ด้านในและบนผืนผ้านั้นเองมี บางสิ่งบางอย่างที่ส่องประกายระยิบระยับ สะท้อนกับแสงไฟหัวใจของคุณหญิงสิริกัญญา หยุดเต้นไปชั่วขณะซ้อยขอไพลินแห่ง สิริวรกุลนอนสงบนิ่งอยู่ในกล่องใบนั้น ท่านยืนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปความทรงจำ พลันย้อนกลับมาอย่างรวดเร็วท่านจำได้แล้ว เมื่อสัปดาห์ก่อนท่านได้หยิบสร้อยเส้นนี้ ออกมาเพื่อจะนำไปให้ช่างทำความสะอาดแต่ใน ระหว่างที่กำลังจะออกจากบ้านท่านกลับ เปลี่ยนใจเพราะกลัวว่าจะทำหายระหว่างทาง จึงนำมันมาเก็บไว้ในกล่องใบนี้ซึ่งท่าน คิดว่าปลอดภัยที่สุดแล้วหลังจากนั้น เรื่องราวต่างๆก็เข้ามาทำให้ท่านลืมมันไป สนิทใบหน้าของคุณหญิงสิริกัญญาซีดขาวราว กับกระดาษมือที่เคยจับฝากล่องไว้อย่าง มั่นคงเริ่มสั่นระริกภาพของอรชาที่ท่าน เห็นผ่านกล้องซ้อนทับกับภาพที่ท่านกำลัง กล่าวหาเธออย่างเลือดเย็นในห้องโถงใหญ่คำ พูดที่ท่านใช้ทิ่มแทงเธอสายตาดูถูกเหยียด หยามที่ท่านส่งให้เธอทุกสิ่งทุกอย่างย้อน กลับมาทำร้ายท่านอย่างรุนแรงความรู้สึก ผิดถาโถมเข้าใส่ราวกับคลื่นยักษ์ย้ายมันหนัก หน่วงและรุนแรงจนท่านแทบยืนไม่อยู่ท่าน ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ไม้เก่าๆตัวหนึ่ง มือข้างหนึ่งยังคงกำสร้อยไพรินไว้แน่น ส่วนอีกข้างยกขึ้นปิดปากเพื่อกลั้นเสียง สะอื้นที่กำลังจะเล็ดลอดออกมาท่านไม่ใช้ แค่เข้าใจผิดแต่ท่านได้ทำลายความรู้สึก ของคนที่พยายามทำดีกับท่านอย่างย่อยยับ ท่านได้ทำร้ายจิตใจของเด็กสาวคนหนึ่งที่ ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเพียงเพราะคติและความ หวาดระแวงของตัวเองน้ำตาที่ไม่เคยมีใคร ได้เห็นจากนายหญิงแห่งสิริวรกุลไหลรินลง ในอาบแก้มในความเงียบงันของห้องเก็บของ ที่อาบทึบแสงสว่างจากหลอดไฟส่องกระทบ สร้อยไพลินดินในมือทำให้มันส่องประกายงดงามแต่สำหรับคุณหญิงสิริกัญญาในวินาที นั้นประกายของมันกลับดูน่าสมเพชและกำลัง เยาะเย้ยความโง่เขลาของท่านอย่างถึงที่สุดความผิดครั้งนี้มันใหญ่หลวงเกินกว่า ที่คำขอโทษใดๆจะสามารถชดเชยได้เช้าวัน รุ่งขึ้นหลังจากคืนแห่งความสำนึกผิดนั้น บรรยากาศบนโต๊ะอาหารของคฤหาสน์ริวรกุล เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดแม้ความเงียบจัก ยังคงโรยตัวอยู่เช่นเคยแต่มันไม่ใช่ความ เงียบที่หนักอึ้งและเย็นเยียบเหมือนก่อน หน้าแต่เป็นความเงียบที่เจือปนไปด้วยความ กระอักกระอ่วนคุณหญิงสิริกัญญาหลีกเลี่ยง ที่จะสบตาอรณิชาโดยตรงทานก้มหน้าลงตาทาน ข้าวต้มเครื่องในถ้วยของตัวเองแต่กิริยา ท่าทางกลับดูผิดแผกไปจากทุกวันทานที่จะ นั่งตัวตรงสง่างามบ่าของท่านกลับดูลู่ลง เล็กน้อยราวกับกำลังแบกรับน้ำหนักที่มอง ไม่เห็นเอาไว้ธันวาสังเกตเห็นความผิดปกติ นั้นเขารู้สึกโล่งใจที่มารดาไม่ได้กล่าว ถึงเรื่องสร้อยคออีกเขาจึงพยายามชวนคุย เพื่อทำลายความเงียบวันนี้อากาศดีนะครับ คุณแม่เหมาะกับการไปเดินเล่นในสวนคุณหญิง เพียงพยักหน้ารับเบาๆแล้วทันใดนั้นเอง ท่านก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดท่านใช้ ช้อนกลางตักหมูหยองอย่างดีในถ้วยเล็กๆแล้ววางลงในถ้วยข้าวต้มของอรณิชาพร้อมกับ เอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่แฝงไปด้วยความ รู้สึกบางอย่างกินเยอะๆหน่อยสิผอมเกินไป แล้วอรณิชาชะงักไปชั่วครู่ดวงตาเบิกกว้าง ด้วยความประหลาดไกลนี่เป็นครั้งแรกนับ ตั้งแต่เธอแต่งงานเข้ามาในบ้านหลังนี้ที่ แม่สามีแสดงความห่วงใยต่อเธอแม้จะเป็น เพียงการกระทำเล็กๆน้อยๆตามทันเธอก้มหน้า ลงเล็กน้อยเพื่อซ่อนความรู้สึกที่ปั่น ปวดในใจขอบคุณค่ะคุณแม่ตลอดหลายวันที่ ผ่านมากำแพงน้ำแข็งที่กั้นระหว่างแม่สามี กับลูกสะใภ้ค่อยๆละลายลงทีละน้อยคุณหญิง สิริกัญญาเลิกเดินตามจับผิดอรณิชาในครูบางครั้งท่านถึงกับเอ่ยปากชมกับข้าวที่ เธอทำด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่ารสชาติก็ ไม่เลวหรือบางทีก็เรียกให้เธอช่วยเลือก ผ้าไหมสำหรับตัดชุดใหม่ซึ่งเป็นเรื่องที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมากก่อนสำหรับอรณิชาแล้ว ช่วงเวลานี้เปรียบเสมือนแสงแดดอ่อนๆที่ สาดส่องเข้ามาในชีวิตหลังจากพายุฝนได้พัด พหานอไปเธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วน หนึ่งของบ้านหลังนี้อย่างแท้จริงความอึดอัดใจค่อยๆจางหายไปและเธอก็เชื่ออย่าง สนิทใจว่าเรื่องราวร้ายๆได้จบลงแล้วเย็น วันหนึ่งขณะที่อรณิชากำลังช่วยคุณหญิง สิริกัญญาจัดดอกไม้ในห้องรับแขกท่านก็ เอ่ยขึ้นมาลอยๆแต่เจตนาชัดเจนฉันให้คนมา เอาของที่ไม่จำเป็นในห้องลูกออกไปแล้วนะ อรณิชารู้ได้ทันทีว่าของที่ไม่จำเป็นที่ ท่านพูดถึงนั้นคืออะไรมันคือกล้องตัวจิ๋ว ที่เคยเป็นเหมือนหนามทิ่มแทงใจเธอมาตลอด เธอเงยหน้าขึ้นมองแม่สามีดวงปลาของท่าน ไม่ได้มองมาที่เธอโดยตรงแต่กลับทอดมองออก ไปนอกหน้าต่างบนใบหน้าของท่านฉายแววสำนึก ผิดอย่างที่อรณิชไม่เคยเห็นมาก่อนนี่คือ คำขอโทษในแบบฉบับของคุณหญิงสิริกัญญาคำขอ โทษที่ไม่ได้เอ่ยออกมาตรงๆแต่มีความหมาย ลึกซึ้งยิ่งกว่าคำพูดใดๆอรณิชายิ้มออกมา อย่างจริงใจเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณแม่เราลืมมันไปเถอะนะ ค่ะคุณหญิงสิริกัญญาหันกลับมามองเธอแบบนี้มันไม่ใช่ความเย็นชาที่เกิดจากอคติแต่ เป็นความหวาดหวั่นที่มาจากความลับบางอย่าง ที่ท่านพยายามปกปิดไว้อริชาพยายามจะถาม ทายท่านว่าเกี่ยวกับชื่อเจ๊คิมแต่สามีของ เธอก็ส่ายหน้าอย่างไม่รู้เรื่องเขาไม่เคย ได้ยินชื่อนี้มาก่อนและเมื่อเห็นท่าทีของ มารดาเขาก็ได้แต่บอกกับภรรยาว่าอาจจะเป็น เรื่องเข้าใจผิดหรือเป็นเพื่อนเก่าที่คุณ แม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนทว่า สัญชาตญาณของอรณิชาบอกว่าเรื่องนี้มันซับ ซ้อนกว่านั้นมากแล้ววันนั้นก็มาถึงบ่าย วันหนึ่งขณะที่อรณิชากำลังรดน้ำต้นกล้วย ไม้ในเรือนกระจกป้าสมก็เดินเข้ามาบอกด้วย สีหน้าไม่สู้ดีนักว่ามีแขกมาขอพบคุณหญิง สิริกัญญาอรณิชาไม่ได้สนใจในตอนแรกแต่ เมื่อเธอเดินกลับเข้ามาในตัวบ้านเธอก็ ต้องหยุดชะงักผู้หญิงเป็นหญิงวัยกลางคน รูปร่างทองผิวขาวจะแต่งกายด้วยชุดผ้าไหม สีฉูดฉาดราวกับนกยุงรำแพนหางผมของเธอถูก แกล้วขึ้นอย่างดีประดับด้วยปิ่นทองคำฝัง เพชรเม็ดโตบนนิ้วนางข้างซ้ายสวมแหวนหยกวง ใหญ่ที่ส่องประกายวับวบวาบทุกครั้งที่ ขยับมือใบหน้าของเธอประดับด้วยรอยยิ้ม กว้างที่ดูเป็นมิตรแต่ดวงตาที่อยู่หลัง แว่นกันแดดราคาแพงนั้นกลับฉายแววเจ้า เล่ห์และไม่น่าไว้วางใจเธอนั่งไขว่ห้าง อยู่บนโซฟาหลุยส์ตัวโปรดของคุณหญิง สิริกัญญาอย่างถือวิสาสาราวกับที่นี่คือ บ้านของเธอคุณหญิงสิริกัญญานั่งอยู่บน โซฟาฝั่งตรงข้ามใบหน้าของท่านซีดเผือดริม ฝีปากเมมแน่นเป็นเส้นตรงมือทั้งสองข้าง ประสานกันไว้บนตักอย่างพยายามจะควบคุมไม่ ให้มันสั่นเทาแหมไม่ได้มาเสียนานคฤหาสน์ ของคุณหญิงก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะหญิง แปลกหน้าเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหวานหยดหยอย แต่แฝงไปด้วยความในเห็นแล้วก็อดคิดไม่ได้ ว่าบุญคุณที่คิมเคยช่วยไว้เมื่อหลายปี ก่อนมันคุ้มค่าจริงๆที่ทำให้คุณหญิงยัง รักษาทุกอย่างไว้ได้จนถึงทุกวันนี้คำว่า บุญคุณถูกเน้นย้ำอย่างจงใจจนอรณิชาที่ ยืนแอบอยู่หลังเสาต้นใหญ่รู้สึกเย็นสัน หลังว่าเธอรู้ได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้คือ เจ๊คิมคุณหญิงสิริกัญญากลืนน้ำลายอย่าง ยากลำบากคุณมาที่นี่ทำไมคะเจ๊คิมเราตกลง กันแล้วว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกเจ๊คิม หัวเราะในลำคอโถคุณหญิงอย่าใจร้ายกับคิม สิคะคิมก็แค่คิดถึงเพื่อนเก่าเลยแวะมา เยี่ยมเยียนแล้วก็มีเรื่องอยากจะปรึกษา นิดหน่อยเกี่ยวกับธุรกิจผ้าไหมของตระกูล สิริวรกุลนะคะธุรกิจของเราไม่เกี่ยวกับ คุณหญิงตอบเสียงแข็งขึ้นเกี่ยวสิคะเกี่ยว เต็มเต็มเจ๊ขิมถอดแว่นกันแดดออกเผยให้เห็น ดวงตาที่คมกริบและไม่เป็นมิตรคุณหญิงคง ไม่ลืมสัญญาที่เซ็นกันไว้เมื่อ10 ปีก่อน นะคะบุญคุณครั้งนั้นมันมีราคาที่ต้องจ่าย และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ขิมจะมาทวงถามดอกเบี้ยแล้วอรณิชชัยหายว่าเธอไม่รู้ว่า สัญญาที่ว่านั้นคืออะไรแต่จากสีหน้า เหมือนคนใกล้ตายของคุณหญิงสิริกัญญาเธอก็ พอจะเดาได้ว่ามันต้องเป็นเรื่องคอขาดบาดตายอย่างแน่นอน เจ๊คิมลุกขึ้นยืนเดินสำรวจไปรอบๆห้องรับแขกอย่างช้าๆนิ้วที่สวมแหวนหยกกรีดไปตาม ผิวของปีโนหลังงามคิมได้ยินมาว่าตอนนี้ ธุรกิจของคุณหญิงกำลังไปได้สวยส่งออกไป ไกลถึงยุโรปน่าชื่นใจจริงๆนะคะแต่มันจะดี กว่านี้ถ้าคุณหญิงยอมแบ่งผลกำไรส่วนนั้น มาให้คิมบ้างเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณฉัน ให้คุณไปมากพอแล้วนะคุณหญิงสิริกัญญาลุก ขึ้นยืนประจันหน้าเสียงสั่นเครือด้วยความ โกรธและความกลัวไม่พอหรอกค่ะเจ๊คิมหัน กลับมาเผชิญหน้ารอยยิ้มบนใบหน้าหายไป เหลือเพียงความเย็นชาที่น่าขนลุกสำหรับ คิมแล้วมันไม่เคยมีคำว่าพอบทสนทนาจบลง เพียงเท่านั้นเจ๊คิมเดินจากไปทิ้งไว้ เพียงกลิ่นน้ำหอมฉุนกึกและบรรยากาศที่น่า อึดอัดคุณหญิงสิริกัญญาทรุดตัวลงนั่งบน โซฟาอย่างหมดแรงร่างกายสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ อรณิชาค่อยๆก้าวออกมาจากที่ซ่อนเธอเดิน เข้าไปหาแม่สามีอย่างช้าๆแต่ยังไม่ทันที่ เธอจะเอ่ยคำใดเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดัง ขึ้นเป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเคยเธอลังเลอยู่ ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจกดรับปลายสายเป็น เสียงผู้ชายที่ไม่แสดงอารมณ์นี่เป็นการ เตือนครั้งแรกถ้าไม่อยากให้ธุรกิจผ้าไหม ของตระกูลสิริวรกุลต้องเจอกับปัญหาก็จงทำตามที่เจ้านายของฉันต้องการอรณิชากรรม โทรศัพท์แน่นจนข้อนิ้วขาวซีดแต่ก่อนที่ เธอจะได้พูดอะไรเสียงหนึ่งก็แทรกเข้ามาใน สายเป็นเสียงของเจ๊คิมที่เธอจำได้อย่าง แม่นยำแล้วก็ฝากบอกนายหญิงของเธอด้วยนะ ว่าออยเล่นตุกติกกับฉันเพราะฉันไม่ได้มา เล่นเล่นสายถูกตัดไปอรณิชามองโทรศัพท์ในมือ ด้วยความรู้สึกที่หลายๆทั้งตกใจโกรธและ เป็นห่วงแม่สามีจับใจเธอเงยหน้าขึ้นมอง คุณหญิงสิริกัญญาที่กำลังมองเธออยู่ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและ สิ้นหวังอรณิชารู้แล้วว่าพายุที่แท้จริง ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและครั้งนี้มันไม่ได้ มุ่งเป้ามาที่เธอแต่กำลังจะทำลายล้างทุก สิ่งทุกอย่างที่เป็นของตระกูลสิริวรกุลจน ไม่เหลือชิ้นดีหลังจากวันที่คิมมา เยือนและทิ้งคำขู่ไว้บรรยากาศภายใน คฤหาริวรกุลก็ดำดิ่งสู่ความมืดมิด อีกครั้งคุณหญิงสิริกัญญาขังตัวเองอยู่ แต่ในห้องทำงานไม่ยอมพูดคุยกับใครใบหน้า ของท่านเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งความเครียด และความทุกข์ทรมานใจจะนอนชาและธันวาอดเป็น ห่วงไม่ได้แล้วสิ่งที่คุณหญิงกลัวที่สุดก็เกิดขึ้นจริงข่าวร้ายเริ่มถาโถมเข้า มาไม่หยุดหย่อนโรงทอผ้าใหม่ที่เคยเป็นคู่ ค้ากันมานานนับ10 ปีจู่ๆก็ปฏิเสธที่จะ ส่งวัตถุดิบให้โดยอ้างเหตุผลที่ฟังไม่ ขึ้นว่ากำลังการผลิตไม่เพียงพอต่อมาไม่ นานลูกค้ารายใหญ่ในยุโรปที่เพิ่งจะเซ็น สัญญากันไปก็ขอยกเลิกคำสั่งซื้อกระทันหัน โดยไม่ให้เหตุผลที่ชัดเจนบริษัทสิริวรกุล เทคไทยที่เคยรุ่งเรืองและมั่นคงบัดนี้ กำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดใน ประวัติศาสตร์ค่ำคืนหนึ่งท่ามกลางความ เงียบงันของบ้านที่กำลังตกอยู่ในวิกฤต อรณิชาตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะ ทำมาก่อนเธอเคาะประตูห้องทำงานของคุณหญิง สิริกัญญาเมื่อไม่มีเสียงตอบรับเธอก็ถือ วิสาสเปิดเข้าไปภาพที่เธอเห็นทำให้หัวใจ ของเธอเจ็บปวดคุณหญิงสิริกัญญานั่งอยู่บน พื้นพรมข้างโต๊ะทำงานแผ่นหลังพิงกับขอบ โต๊ะอย่างหมดแรงบนโต๊ะมีขวดแบรนด์ดีราคาแพง เปิดอยู่และพร่องไปเกือบครึ่งใบหน้าของ ท่านซีเซียวดวงตาเหม่อลอยราวกับคนไร้ วิญญาณเมื่อเห็นอรณิชาท่านก็ไม่ได้แสดง ท่าทีตกใจหรือโกรธเคืองมีเพียงน้ำตาที่ ไหลรินลงมาอย่างเงียบงันจบแล้วทุกอย่าง มันจบแล้วท่านพึมพำกับตัวเองเสียงแผ่วเบา ธันวาที่ตามเข้ามาทีหลังเรียบเข้าไป ประคองร่างของมารดาคุณแม่ครับใจเย็นๆนะ ครับมันต้องมีทางออกสิครับคุณหญิง สิริกัญญาส่ายหน้าช้าๆความเข้มแข็งที่เคย มีพังทลายลงจนหมดสิ้นในที่สุดท่านก็ยอม เปิดปากเล่าความจริงที่เก็บงำไว้ในใจมัน นานกว่า10 ปีด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด10 ปีก่อนตอน ที่พ่อของลูกเพิ่งเสียไปใหม่ๆบริษัทของ เราเกือบล้มละลายท่านเริ่มต้นเล่าแม่ตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ในการลงทุนมันเป็น ความผิดของแม่คนเดียวแม่ทำให้ทุกอย่าง เกือบจะพังลงมาอรณิชาและธันวานั่งฟัง อย่างเงียบงันไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและ สมบูรณ์แบบของท่านจะมีความลับอันดำมืด เช่นนี้ซ่อนอยู่ในตอนที่แม่กำลังจะสิ้น หวังเจ๊ขิมก็เข้ามาคุณหญิงเล่าต่อเขาเข้า มาในฐานะเพื่อนเก่าของพ่อลูกมาในฐานะผู้ มีพระคุณเขาเสนอเงินก้อนใหญ่ให้แม่เพื่อ พยุงบริษัทและแม่ด้วยความโง่เขลาและความ กลัวก็รับข้อเสนอนั้นแม่เซ็นสัญญาเงินกู้ กับเขาโดยที่ไม่ได้อ่านรายละเอียดให้ดีพอ แม่เซ็นสัญญาโอนหุ้นส่วนหนึ่งของบริษัท ให้เขาเพื่อเป็นหลักประกันโดยไม่รู้เลย ว่านั่นคือกับดักสัญญานั้นมันเป็นสัญญา ทาสมันทำให้เขามีสิทธิ์ในทุกสิ่งทุกอย่าง ของสิริวรกุล ความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้ทั้งห้องตก อยู่ในความเงียบงันธันวาคมหมัดแน่นด้วย ความโกรธและความรู้สึกผิดที่ไม่เคยระแคะ ระคายเรื่องนี้มาก่อนส่วนอรณิชาหลังจาก ที่หายจากการตกตะลึงเธอกลับรู้สึกสงสาร และเห็นใจแม่สามีอย่างจับใจบัดนี้เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมท่านถึงเป็นคนหวาดระแวงและ พยายามควบคุมทุกสิ่งทำไมท่านถึงยึดติดกับ เกียรติยศและหน้าตาของตระกูลมากขนาดนี้ ทั้งหมดเพราะท่านใช้ชีวิตอยู่กับความกลัว และความรู้สึกผิดมาตลอด10 ปีเขาขูดรีด เงินจากแม่มาตลอดหลายปีแม่ต้องยอมทำทุก อย่างเพื่อรักษาบริษัทและรักษาหน้าตาของ ตระกูลไว้จนกระทั่งตอนนี้เมื่อเขารู้ว่า เรากำลังจะไปได้ดีเขาก็กลับมาเพื่อจะทวง เมื่อคลิปจากกล้องวงจรปิดเล่นจบ บ้านทั้งหลังเงียบงันราวกับเวลาหยุดเดิน แม่ผัวค่อยๆวางรีโมทลงมือที่เคยแข็งกร้าวสั่นเทา ภาพทุกคืนทุกการกระทำที่ลูกสะใภ้ถูกกล่าวหา กลับกลายเป็นการปกป้องบ้านหลังนี้เพียงลำพัง เธอทรุดลงคุกเข่าต่อหน้าคนที่เคยตราหน้าว่าเลว พร้อมน้ำตาที่ไม่อาจย้อนคำพูดในอดีตได้ ลูกสะใภ้ไม่ได้พูดอะไร เพียงก้มหน้ารับคำขอโทษอย่างเงียบงัน บางครั้ง ความจริงไม่ต้องการเสียงดัง แต่มันรอเพียงวันที่มีคนกล้ามองมันให้จบ